รู้ไหมว่าทำไมถึงเดิน
อุ้ยชอบแบบ
ชุดราตรีแล้วไม่ยิ้ม
วาเลนติน่าประทับร่างอะ
เราไม่เข้าใจชุด เหมือนเราเพิ่งได้ลองชุดเราก็เลยไม่เข้าใจชุดว่ามันจะต้องไป feel ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราได้เตรียมท่าอะไรไว้แล้วก็คือมันต้องหมุน แล้วก็เครียดมากว่ามันจะหมุนได้ไหมเวทีก็ลื่น ผ้าชุดก็เยอะแบบมันกังวลไปหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมีความกังวลนิดๆหน่อยๆชุดราตรีก็เลยอาจจะทำได้ไม่ดีแต่ชุดว่ายน้ำวันนี้รู้สึกแบบ
เรามีหลักฐาน กำลังเต้นนะคะ อยากกินวัน
ภูมิใจ
ไม่มีเวลาแล้วอะ
หลายคนเห็นแล้วแหละว่าแบบว่า
แต่ก็บ้านจนนะคะบ้านไม่ได้รวยนะ
นางงามหลายคนลื่นล้มกันเยอะมาก แล้วนี่ก็เป็นห่วง เพื่อนๆ เพราะว่าที่สำคัญของการเป็นนางงามคืออะไรคือการเดิน
ทำงานค่ะ
แล้วถ้าข้อเท้าพัง ข้อเท้าไม่ใช่ข้อเท้าพัง ข้อเท้าอักเสบข้อเท้าบวม
บอกเลยว่าวันนี้
ข้อเท้าพลิกอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพลาดคือพลาดถ้าได้คือได้
มันจบอะมันจบเลยอะ
เป็นวันชี้ชะตาเนาะ
เหมือนวันนี้ยายเพชรเข้าโรงพยาบาลเพราะว่ากล้ามเนื้อขาอ่อนแรงแล้วก็มีเครียดนะเราก็แบบโหเพื่อนจะเดินได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยตัดแบบ ความคาดหวังจากคนอื่น ตัดคำพูดคนอื่นที่บอกว่าห้ามให้หนูเดินยกไหล่
แต่มันสู้มันก็เลยแบบ
ตัดคำพูดแบบ
เหมือนตอนที่อยู่ภูเก็ต
ที่เขาแบบบอกว่าหนูต้องแบบตรงนั้นตรงนี้
แล้วข้อเท้าพลิกที่แม่ปอเปี๊ยะถ่ายคลิปอะนั่นแหละมันพลิกตรงนั้นใช่ไหมแล้วกลายเป็นว่า
เนี่ยคือตัวหนูเลย อยากให้หนูทำอันนั้นอยากให้หนูทำอันนี้ไม่อยากแบบนี้เนี่ยคือตัวหนูแล้วหนูจะทำออกมาได้ดี
มันอักเสบมันบวม พอบวมเสร็จเหมือนมันไม่ได้พักอะมันต้องใส่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยใส่เดินกระแทกกระแทกอะไรเงี้ย
บอสบอกว่า
ไม่ได้พักจน
เราอย่าเอาความคาดหวังของคนอื่นเข้ามาอยู่ตัวเรา
ไป ชุมพรต่อ
ถ้าเรา
คือเกือบ
คาดหวังแค่ตัวเราเอง
เดือนไม่ได้พักแล้วนี่คือเดือนหนึ่งอะเต็มๆมันมีอยู่แล้วที่แบบ
เราทำเพื่อตัวเอง มันจะดูตัวเล็กลงหนูเลยรู้สึกว่า
มันอาจจะไม่ได้อักเสบแต่มันแค่บวมมันระบมเฉย
พอเราเอาแบบความคาดหวังของคนอื่นที่เขาอยากให้เราเป็นอย่างนั้น้
ๆได ให้กำลังใจ
มันยิ่งทำให้เรากดดันแล้วสายตามัน
อุ๊ยดูตาดิ ชาวพลังใบให้กำลังใจกันอยู่แล้ว
ถ้าเราเป็นตัวเองอะความกดดันมันจะเหลือแค่นี้